สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 11 มกราคม 2565 ครับ ทุกท่านครับ ทุกวันอังคารนะครับ ก็จะมีการประชุมครม.นะครับ โดยการประชุมครม.ในวันนี้นะครับ ข่าวสารเกี่ยวกับวาระที่จะเข้าประชุมนะครับครม.วันนี้ถือว่าข่าวสารนั้นน้อยมากนะครับ จึงคาดเดาได้ยากนะครับว่าครม.จะมีการพิจารณาวาระอะไรสำคัญบ้างนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าข่าวสารที่เรากำลังติดตามอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ที่ยังไม่เข้าครม.สักทีนะครับ แล้วก็เรื่องสำคัญเช่น การเลื่อนให้คนละครึ่งนั้นมาเร็วขึ้นนะครับ อาจจะมาก่อนมีนาคมนะครับ แล้วก็การที่จะมีการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการที่เป็นเงินเพิ่มกำลังซื้อในช่วงเวลาเดียวกันที่จะเกิดโครงการคนละครึ่งเฟส 4 นั้น ทุกอย่างก็ต้องรอเข้าครม.หมดนะครับ แต่ถามว่าจะเข้าครม.ในวันนี้ไหม ยังไม่มีใครสามารถตอบได้นะครับ ไม่มีสื่อใดๆนำเสนอเกี่ยวกับวาระการประชุมในวันนี้เลย ฉะนั้นแล้วก็ต้องคอยติดตามครับว่าวันนี้ครม.จะมีมติเกี่ยวกับ มาตรการด้านเศรษฐกิจที่กล่าวมาหรือไม่นะครับ ฉะนั้นแล้วในวันนี้นะครับก็คง ขอเป็นการเน้นย้ำนะครับกำหนดการคร่าวๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเดือนมกราคมนะครับ ที่กำลังจะมาถึงคือกุมภามีนานะครับ สิ่งที่ จะเกิดขึ้นนะครับคร่าวๆนะครับ ถ้าหากว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ยังมีขึ้นในช่วงต้นปีนี้จริงนะครับ ก็ต้องมาดูว่า คนละครึ่งเฟส 4 กับบัตรสวัสดิการรอบใหม่นะครับ ใครจะมาก่อนนะครับ สิ่งที่อยากจะเน้นย้ำนะครับในวันนี้ก็คือว่า หลายท่านมีคำถามครับว่า ทำไมบัตรสวัสดิการนะครับ คนเก่าก็ต้องลงใหม่ด้วยนะครับ อันนี้เป็นข้อสรุปที่ชัดเจนแล้วนะครับ เหตุผลง่ายๆเลยครับ บัตรสวัสดิการรอบใหม่นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ให้มีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ หลายท่านคงได้รับทราบมาแล้วว่านอกจากรายได้ส่วนบุคคลแล้วยังดูรายได้ทั้งครัวเรือนด้วยนะครับ สูตรวิธีการคิดนั้นยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับ แต่ว่าจะมีการดูรายได้ครัวเรือนแน่นอน ฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าเราลงทะเบียนเฉพาะคนใหม่ด้วยเกณฑ์รายได้ครัวเรือนนะครับ ก็คือมีความเข้มข้นขึ้นทั้งรายได้บุคคลและครัวเรือน การคัดกรองมีความละเอียดมากขึ้น การที่คนเก่าจะไม่ต้องทำอะไรเลย จะได้ใช้บัตรต่อก็ดูจะไม่เป็นธรรมสำหรับคนใหม่ ฉะนั้นแล้วในเมื่อหลักเกณฑ์มันเปลี่ยนนะครับ คุณสมบัติของผู้ถือบัตรรอบใหม่นี้เปลี่ยน จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คนเก่าก็ต้องลงทะเบียนด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วก็เกิดเป็นความเป็นห่วงตามมาครับว่า แล้วผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นผู้สูงอายุพิการป่วยติดเตียงนะครับที่เป็นรายเก่าเนี่ย จะประสบความยากลำบากในการที่จะต้องออกมาลงทะเบียนนอกบ้านหรือไม่นะครับ ซึ่งประเด็นนี้นะครับได้มีการ เคย แจ้งไว้แล้วนะครับตั้งแต่ ก่อนหน้านี้ว่า ถ้าหากว่าเป็นกลุ่มที่เป็นสูงอายุพิการป่วยติดเตียงจริงๆนะครับ การลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้ไม่ว่าคนเก่าหรือคนใหม่นะครับถ้าหากว่าออกจากบ้านไม่ได้ กลุ่มนี้นะครับทางภาครัฐมี ภารกิจที่จะต้องลงไปดูแลถึงที่บ้านนะครับเฉพาะผู้ที่ออกจากบ้านไม่ได้นะครับ คงไม่มีการถึงขนาดให้ออกมาถ้าหากว่าออกมาไม่ได้นะครับฉะนั้นแล้วกรณีนี้นะครับก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับจะมีทีมเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลไปลงทะเบียนให้ถึงที่บ้านนะครับแต่ก็เน้นย้ำว่าเฉพาะผู้ที่ออกจากบ้านไม่ได้นะครับ ประเด็นความเป็นห่วงข้อต่อมาก็คือว่าแล้วจำเป็นหรือไม่ที่จะต้องกลับไปลงทะเบียนที่ภูมิลำเนานะครับอันนี้สามารถตอบได้อย่างชัดเจนเลยว่าไม่จำเป็นนะครับสะดวกที่ไหนลงทะเบียนที่นั่นนะครับปัจจุบันท่านใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนลงได้ทุกที่ทุกจังหวัด เนื่องจากว่าเมื่อเทียบเคียงไปกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบเดิมที่มีอยู่ทุกวันนี้ที่ลงทะเบียนกันตั้งแต่ปี 60 ตอนนั้นก็ไม่ได้จำเป็นต้องกลับไปลงทะเบียนที่ภูมิลำเนานะครับก็สะดวกที่ไหนลงที่นั่นได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการเตรียมการไว้คร่าวๆนะครับสิ่งที่เราสามารถเตรียมการได้แน่นอนก็คือบัตรประชาชนนะครับรอบนี้นะครับ บัตรสวัสดิการจะไม่ใช่เป็นตัวบัตรแล้วจะใช้บัตรประชาชนแทนเลยนะครับฉะนั้นแล้ว บัตรประชาชนก็มีรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับเราควรจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเพื่อให้รองรับระบบที่จะสามารถเอาไปรูดซื้อของได้ฉะนั้นแล้ว กลุ่มใดก็ตามนะครับที่ยังมีบัตรที่น่าจะหมดอายุแล้วแล้วก็บัตรรุ่นเก่ามากๆแล้วนะครับก็ ถ้าหากว่าเป็นไปได้สามารถที่จะไปติดต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือที่ว่าการอำเภอออกบัตรใหม่นะครับเพื่อที่จะไม่ต้องมีปัญหาเวลาที่ลงทะเบียนนะครับเพราะว่าบัตรรุ่นใหม่นี้ต้องใช้ตั้งแต่ตอนลงทะเบียนเลยนะครับเพราะต้องไปเสียบกับเครื่องอ่านบัตรเมื่อลงทะเบียนแล้วได้รับสิทธิ์ก็เอาบัตรนี้ไปใช้สิทธิ์ต่อด้วยฉะนั้นแล้ว สิ่งที่เราสามารถเตรียมความพร้อมได้แน่นอนก็คือบัตรประชาชนที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นสมาร์ทการ์ดนะครับ หลายท่านสงสัยว่าบัตรรุ่นสมาร์ทการ์ดเป็นอย่างไรนะครับ ด้านหน้าของบัตรนั้นจะเป็นไมโครชิปเป็นแผ่น ทองเหลืองนะครับแล้วก็ด้านหลังบัตรจะไม่มีแถบสีดำนะครับจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขเล็กๆอยู่ด้านหลังนะครับอันนั้นคือบัตรรุ่นใหม่นะครับก็อันนี้ท่านใดสะดวกก็สามารถไปเตรียมการล่วงหน้าได้นะครับ ทีนี้ก็คงมาไล่เรียงทีละกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับข่าววันนี้ไม่มีอะไรใหม่นะครับเน้นย้ำเป็นข่าวเก่าก็มาเน้นย้ำเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะครับกลุ่มคนละครึ่งเฟส3เดิมนะครับท่านใดที่รอใช้คนละครึ่งเฟส4อยู่นะครับก็รอเข้าร่วมโครงการนะครับถ้าหากว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือมีนาเมษาถ้าหากว่าจะขยับให้เร็วขึ้นนะครับก็อาจจะมากุมภา เฟส 3 สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือรอกดยืนยันในแอปเป๋าตังเท่านั้นนะครับแอปเป๋าตังก็ไม่ต้องลบตอนนี้ก็คือรอกดยืนยันแต่ไม่ต้องแปลกใจถ้าหากว่าโครงการคนละครึ่งนะครับที่อยู่ในแอปเป๋าตังนั้นหายไปช่วงนี้เป็นช่วง ว่างเว้นไม่ได้มี การใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งจึงนำเมนูออกเพื่อป้องกันความสับสนนะครับ แล้วเมื่อใดก็ตามที่ภาครัฐแจ้งว่าโอเค ให้คนเดิมเฟส 3 เข้าไปกด ยืนยันรับสิทธิ์ตอนนั้นเราก็ค่อยไปกดยืนยันรับสิทธิ์ในแอปเป๋าตังแล้วก็รอใช้เฟส 4 เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าคนละครึ่งเฟส 4 มาก่อน เมื่อเราใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 4 จบแล้วสมมติว่าลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาภายหลังคนละครึ่งเฟส 4 ท่านก็ยังมีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับเพราะว่า บัตรสวัสดิการนั้นไม่ได้ไปผูกมัดผูกพันว่าใครเคยเข้าร่วมโครงการอะไรมาก่อน ท้ายที่สุดแล้วบัตรสวัสดิการเป็นสิทธิของทุกคนที่มีสิทธิสมัครได้หมดเพียงแต่ว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์นั้นก็ว่ากันตาม คุณสมบัติของโครงการนะครับฉะนั้นคนละครึ่งเฟส 3รอเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 4นะครับถ้าหากว่ามาก่อนหลังจากนั้นเมื่อจบเฟส 4ปุ๊บลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วยนะครับ กลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปัจจุบันนะครับกลุ่มนี้แน่นอนครับถ้าหากว่าคนละครึ่งเฟส 4มาท่านยังลงทะเบียนคนละครึ่งไม่ได้เพราะท่านถือบัตรสวัสดิการอยู่แต่ไม่ต้องเป็นกังวลครับในขณะที่มีโครงการคนละครึ่งเฟส 4กระทรวงการคลังแจ้งแล้วว่าฝั่งของบัตรสวัสดิการก็จะได้รับการเติมเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้ามาเหมือนเช่นเคยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งรวมถึงกลุ่มที่นะครับใช้บัตรประชาชนด้วยกลุ่มบัตรประชาชนคือกลุ่มที่เคยอยู่ในโครงการเราชนะกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเคยได้รับการเติมเงินเข้าบัตรประชาชน ตั้งแต่สมัยโครงการเราชนะเมื่อจบโครงการเราชนะเมื่อช่วง กลางปีที่ผ่านมาครึ่งปีหลังของปี 64 ก็มีการเติมเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้าบัตรประชาชนเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับต่อเนื่องมาจนถึงสิ้นปี 64 และแน่นอนครับเมื่อถึงช่วงโครงการคนละครึ่งเฟส 4ฝั่งบัตรสวัสดิการได้รับการเติมเงินเพิ่มกำลังซื้อฝั่งบัตรประชาชนนี้ก็ได้รับการเติมเงินเพิ่มกำลังซื้อเช่นเดียวกันนี่คือแผนที่ทางกระทรวงการคลังวางไว้ฉะนั้นกลุ่มนี้นะครับกลุ่มบัตรประชาชนก็รอรับการเติมเงินคาดว่าก็คือเป็นช่วงไม่กุมภาก็มีนาก็จะมีเงินเติมเข้ามานะครับ โดยกลุ่มบัตรสวัสดิการนะครับเมื่อมีเงินเพิ่มกำลังซื้อเข้ามาช่วงคนละครึ่งเฟส 4ก็ใช้เงินเพิ่มกำลังซื้อไป เมื่อจบนะครับโครงการคนละครึ่งเฟส 4ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะตามมาก็ไปลงทะเบียนบัตรด้วยเพราะว่าคนเก่าก็ต้องลงด้วยและกลุ่มบัตรประชาชนนะครับก็ควรอย่างยิ่งที่จะไปลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้ด้วยเพราะเป็นกลุ่มแรกๆที่กระทรวงการคลังตั้งใจไว้ว่า จะให้ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มเปราะบางอยู่แล้วนั่นเองนะครับ และนี่คือแผนการนะครับคร่าวๆของแต่ละกลุ่มส่วนใครที่ไม่ได้อยู่ในโครงการใดเลยไม่ได้อยู่ในโครงการคนละครึ่งหรืออาจจะไปอยู่ในโครงการก่อนหน้านี้คือ ยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับและคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการไม่เคยอยู่ในโครงการคนละครึ่งไม่ได้กลุ่มเปราะบาง กลุ่มนี้นะครับกลุ่มใหม่นี้เมื่อมีคนละครึ่งเฟส 4ก็ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 4ในฐานะคนใหม่นะครับลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์เดี๋ยวจะมีการแจ้งกำหนดการ เมื่อจบเฟส 4เปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการท่านใดที่คิดว่าเกณฑ์รายได้ทั้งตัวเองและรายได้ครัวเรือนนะครับไม่เป็นข้อห้ามนะครับก็คือสอดคล้องกับคุณสมบัติที่กำหนดนะครับก็คือรายได้ไม่เกินเกณฑ์นะครับก็สามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้กล่าวคือกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียนอะไรมาก่อนเลยเมื่อถึงช่วงของโครงการอะไรก็เข้าร่วมได้ทุกโครงการเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับจริงๆแล้วมีโครงการหนึ่งแต่จะเป็นเฉพาะคนที่มีรายได้ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีก็คือ ช้อปดีมีคืนนะครับช้อปดีมีคืนเริ่มแล้วนะครับไม่ต้องลงทะเบียนร้านค้าก็ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ใครก็ตามที่มีรายได้ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีอยากจะได้ค่าลดหย่อนเพิ่มเติมนะครับก็ไปจับจ่ายกับร้านค้าที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็ OTOP ก็ได้หนังสือด้วยก็ได้เก็บใบเสร็จไว้สะสมสูงสุด 30,000 บาทตั้งแต่มกรานะครับ1 มกราคม 65 จนถึง 15 กุมภาพันธ์ 65 นะครับเก็บใบเสร็จไว้ช็อปสูงสุด 30,000 บาทแล้วก็ไปยื่นภาษีปี 65 ช่วงต้นปี 66 นะครับก็จะได้รับเป็นค่าลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมนั่นเองกลุ่มนี้ใครเข้าร่วมโครงการได้บ้างก็คือทุกคนเลยที่รายได้ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีไม่ได้จำกัดว่าท่านจะอยู่ในโครงการอะไรมาก่อนนะครับแล้วใครเข้าร่วมโครงการช้อปดีมีคืนแล้วก็ยังเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ได้ด้วยไม่ว่าท่านจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าในเฟส 3 นั่นเองนะครับนี่คือบทสรุปของแต่ละกลุ่มนั่นเองก็วันนี้ขอเป็นการเน้นย้ำนะครับของแต่ละกลุ่มนะครับแล้ววันนี้ถ้าหากว่ามีมติครม.อะไรสำคัญเพิ่มเติมนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบเมื่อมีมติครม.ออกมาและถ้าหากว่ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ